เจ็ดเหตุผลที่ทำให้แอป Clubhouse แอปใหม่มาแรงดังกระหึ่มในประเทศไทยชั่วข้ามคืน มีอะไรเราไปดูในคลิปนี้กันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ iPhone นะครับคาดว่าหลายคนน่าจะได้เล่นแอป Clubhouse แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแอปใหม่มาแรง คือตอนนี้มันจะเล่นได้เฉพาะในแอปของ iOS เท่านั้นนะครับ ฝั่ง Android นี้ยังเล่นไม่ได้กำลังพัฒนาแอปในฝั่ง Android กันอยู่ เพราะฉะนั้นแอปนี้จะแพร่หลายในคนที่เล่น iPhone แอป Clubhouse คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังครับ แอป Clubhouse ก็เป็นเป็นแอปโซเชียลมีเดียประเภทหนึ่งนะครับ สรุปง่ายๆแล้วกัน มันก็เหมือนกับการจัดรายการวิทยุนะครับ ทุกคนสมัครเข้าไป แต่การสมัครนี้ต้องมีอินไว้จากคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว อินไว้ก็คือเชิญเราเข้าไปเล่นในนั้น แล้วก็คือมันก็จะมีห้องมากมาย คล้ายๆสถานีวิทยุหลายๆสถานีก็คือทุกคนก็จะมีผู้จัดรายการเปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาปั๊บเขาก็จะตั้ง topic หัวข้อที่ไว้คุยกันนะครับ อย่างเช่นผมตั้งหัวข้อว่า กินอะไรดีวันนี้ แล้วก็เปิดห้องขึ้นมา คนที่อยู่ใน Clubhouse ก็อาจจะเข้ามา แล้วก็เข้ามาฟังเฉยๆก็ได้ หรือว่าเข้ามามันจะมีปุ่มให้ยกมือขึ้นมา แล้วก็คือถ้าผมอยากจะชวนเข้ามาผู้ร่วมพูดคุยก็สามารถชวนเข้ามาได้นะครับ ก็จะร่วมพูดคุยสนทนากัน ในห้องหนึ่งจะรับได้ แปดพัน คนนะครับ ถ้าเกิน แปดพัน คนก็เรียกได้ว่าห้องเต็ม จริงๆผมคิดว่าเหมือนรายการวิทยุสมัยเก่าเลยทีเดียว แต่สิ่งที่มันทำให้แอปนี้ดังในชั่วข้ามคืนในประเทศไทยนะครับผม อันนี้ผมเอามาจาก Marketing Oof นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing oof ดอท คอม นะครับ เขารวบรวมไว้ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย ก็คือข้อแรกนะครับ Clubhouse นี้ช่วงแรกๆ จะมีเฉพาะพวกกลุ่มผู้บริหารหรือว่าคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ เหมือนกับว่าเป็นคนดังว่างั้นเถอะ คนดังเล่นเยอะ แล้วก็คือ แล้วก็ถ้าคนดังชวนใครมาเล่น เขาก็อยากมาเล่นด้วยอยู่แล้ว แล้วก็มันทำให้เป็นที่รู้จักด้วยความรวดเร็วนะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ทำให้มันดังขึ้นมานั่นก็คือ เนื่องจากกลุ่มแรกคนดังเป็นคนเล่นใช่ไหมครับพอคนดังหรือว่าคนที่มีอิทธิพลหรือคนที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับคนมีชื่อเสียงพอเขาชวนเรามาเล่น คนที่รับไม้ต่อถูกชวนมาเราก็อืมอยากเข้ามาเล่นใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้มันดูมีคุณค่าข้อสามนะครับดังเพราะอีลอน มัสก์เพราะว่าอีลอน มัสก์เข้ามาเล่นแล้วก็มันทำให้หลายคนรู้จักว่าอ่ะมันคือแอปอะไรยังไงแล้วก็เข้ามาค้นหากันต่อแล้วก็คือก็อยากเล่นด้วย ซึ่งผมว่าผมดูจากโปรไฟล์ของอีลอน มัสก์ที่ใช้แล้ว ผมว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องขำๆเรื่องล้อเล่นอะไรไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ซีเรียสก็คือผมว่าเขาน่าจะแบบแนวแกมหยิกแกมหยอกว่าไม่รู้ว่านี่คืออะไรก็เอาโปรไฟล์หันตูดให้กล้องเลยแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับข้อสี่นะครับ topic ที่ใช้ในการสนทนานี่ก็คือเป็นล้วนเป็น topic ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องที่ดูแล้วดูมีองค์ความรู้แค่ฟังหัวข้อมันก็เท่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ ข้อห้านะครับ Clubhouse เป็นที่นิยมในประเทศที่ค่อนข้างจะถูกปิดกั้นทางเสรีภาพในการแสดงออกนะครับ อย่างเช่นในไต้หวันในจีนอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ จีนน่าจะแบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายห้องก็พูดคุยเรื่องการเมืองเรื่องอะไรที่แบบมันพูดในที่สาธารณะไม่ได้ เพราะว่า Clubhouse มันสามารถเปิดเป็นห้องที่แบบเป็นส่วนตัวแล้วก็เข้าไปคุยก็จะเป็นห้องคล้ายๆกลุ่มลับนะครับ ที่จะเข้าไปคุยเรื่องที่มันพูดไม่ได้ในข้างนอกอะไรเงี้ยฮะข้อหกนะครับ บทสนทนาต่างๆใน Clubhouse จะไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในระบบนะครับ ก็คุยกันไปแล้วก็คุยผ่านไปเลย จะไม่สามารถกลับมาย้อนฟังอีกครั้งได้ แต่จริงๆอันนี้ก็คือถ้าใครที่อยู่ในห้องนั้นเขาจะอัดบันทึกเสียงด้วยกล้องที่ถ่ายจากภายนอกมันก็ได้ครับ คือแม้แอปด้วยตัวมันเองจะไม่สามารถบันทึกได้ ผมก็เอามือถืออีกเครื่องขึ้นมา แล้วก็ record ไว้มันก็ได้อยู่แล้วครับ แต่ยังไงก็คือทางทางระบบเขาก็มีข้อกำหนดว่าไม่ให้อัดมาเผยแพร่อะไรประมาณนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าก็มีความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่ง ข้อเจ็ดนะครับก็คือด้วยความที่ตอนนี้มันมีเฉพาะใน iOS มันก็เหมือนว่ามันเป็นของหายาก ใครมีโทรศัพท์มือถือก็ ที่เป็น iOS นะครับ ก็เลยแบบเราต้องเล่นวะเราต้องเราต้องมีเหมือนกับว่าเราเล่นก่อนเราจะเหมือนแบบผู้นำเทรนอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นเจ็ดข้อที่ทำให้แอป Clubhouse น่าจะดังมาขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมผมไปดูใน Clubhouse ก็ไปฟังบ้างไปพูดบ้างนะครับ ก็เห็นหลายคนที่เล่นก็จะมีดังลงดาราอะไรทั้งนั้นเลย ซึ่งก็ในชีวิตจริงปกติใครจะมาได้นั่งคุยกับดารา หรือว่าคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าคนที่เราชื่นชอบล่ะครับ ก็ค่อนข้างจะหายาก อันนี้มันจึงทำให้ หลายคนก็อยากเข้ามาเล่น เพราะว่าอยากเข้ามาเอ้ยคุยพูดกันโดยตรงกับดารา หรือว่าคนที่เราชื่นชอบโดยตรง อันนี้ผมจึงตั้งประเด็นหัวข้อต่อมาว่า ไอ้ Clubhouse นี่มันผมว่ามันก็แสดงออกถึงความเป็นอีโก้ มีตัวตนและผู้คนบน Clubhouse นี่ก็ล้วนแต่ทุกคนก็อยากมีตัวตนจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะใน Clubhouse นะทุกโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มก็คือทุกคนหลายคนก็อยากจะมีตัวตนขึ้นมา ที่เราเข้ามาดูห้องนั้นห้องนี้ก็คือ หลายคนก็อาจจะ ยกมือเพื่อที่อยากจะมาพูดเพื่อที่อยากมาสื่อสาร เพื่อที่จะเล่าเรื่องของตัวเอง หลายคนอาจจะฟังเฉยๆแต่ น่าจะมีหัวข้อหรือว่าเรื่องราวที่คุณก็อยากจะพูดเช่นกัน เมื่อคุณอยากจะพูดในแพลตฟอร์มนี้คุณสามารถแค่แตะที่ยกมือ แล้วถ้าคนที่เป็น moderator คือผู้ที่เป็นเจ้าของห้องนี้ครับเขาเห็นว่าน่าจะให้คุณเข้ามาพูดได้ด้วย เขาก็จะเลือกให้คุณมาพูด คุณก็สามารถพูดสื่อสารกันได้นะครับ มันก็จะทำให้เหมือนกับว่าทุกคนก็อยากมาแสดงตัวตน อยากมาแสดงออกอยู่ในเวทีแห่งนี้ ยิ่งถ้าคนที่พอจะมีพื้นที่มีตัวตน หรือพอจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วก็คือ อาจจะมีฐานกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามมาก็อาจจะเป็นพื้นที่หนึ่งในการสื่อสารกับเพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ชิด แล้วก็ทำให้กระจายกลุ่มเพิ่มกลุ่มผู้ติดตามผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมใน ลึกๆผมคิดว่าโซเชียลแพลตฟอร์มนี้ค่อนข้างจะเกิดขึ้นมาในระยะหนึ่ง ในระยะยาวผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความนิยมไปถึงตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า เพราะว่าช่วงหนึ่งอาจจะบูมขึ้นมาอีกครั้งก็ตอนที่เปิดตัวให้ทางฝั่ง Android ได้ใช้งาน แล้วก็พอฝั่ง Android ได้ใช้งานเหมือนกับว่าทุกคนพอจะอิ่มเอมกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว มันอาจจะแบบก็เริ่มรู้สึกเบื่อ มันก็ทำตามลักษณะของมนุษย์นะครับ คืออะไรมาใหม่เราก็อยากเล่นอยากสัมผัส พอสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกคุ้นชินแล้วก็รู้สึกเบื่อก็อาจจะไม่เข้าไปเล่น ก็ต้องถ้าแอปนี้จะพัฒนาต่อเนื่องให้มีอะไรเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะดึงผู้คนไว้อยู่ แต่ว่าหากไม่มีการพัฒนาต่อหรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ก็อาจจะทำให้ผลความนิยมของผู้คนลดน้อยลง ลองมองย้อนกลับไปดูช่วงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ผมจะเห็นว่าเรานั่งฟังวิทยุใช่ไหมครับ นั่งฟังวิทยุก็อย่างมากโทรศัพท์เข้าไป ถ้ามีโทรศัพท์นะครับ อาจจะต้องวิ่งไปโทรที่ตู้สาธารณะด้วยซ้ำไป บอกว่าขอเพลงให้คนนั้นคนนี้หน่อย แล้วเขาแค่พูดชื่อเราแค่บอกว่าเออหนุ่มเมืองคอนขอเพลงให้สาวอุบลอะไรประมาณนี้มันก็รู้สึกว่าโอ้โห มันปลื้มปริ่มนะครับ ได้ยินชื่อเราแบบออกทางแบบมีเดียออกทางวิทยุมันก็โอ้โห รู้สึกเอาไปคุยได้สามวันเจ็ดวันเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือพอมาถึงยุคใหม่เราเห็นว่าโซเชียลทุกอย่างมันพยายามที่จะเขาเรียกว่ามัลติมีเดียนะครับโซเชียลมัลติมีเดียคืออะไรครับ คือมีเดียหลากหลายรูปแบบอย่างเช่น Facebook ก็มีทั้งภาพมีทั้งเสียงมีทั้งคอมเมนต์มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อันนี้เป็นโซเชียลที่ออกจากแหวกแนวเนื่องจาก Clubhouse มาให้ฟังกันแค่เสียงแล้วก็ดูโปรไฟล์กัน แต่ว่าการที่โซเชียลแพลตฟอร์มนี้ดังขึ้นได้ผมว่าหลายคนก็คือก็ไม่อยากให้เขาเห็นภาพลักษณ์ตัวเราจริงๆ เพราะว่าเราก็ต้องการปิดบังตัวตนอยู่บ้างก็คือนั่งคุยอยู่ถ้าเป็นการถ่ายทอดวิดีโอไลฟ์ก็เราก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาทำผมทุกอย่างมันก็ต้องเสื้อผ้าหน้าผมห้องก็ต้องไม่รกอะไรประมาณนี้มันก็ต้องแสงองค์ประกอบอะไรก็ต้องดี แต่ว่าเป็น Clubhouse คุณแก้ผ้าคุณนั่งอยู่ในส้วมคุณก็พูดกับเพื่อนๆได้ ก็ขอแค่ให้ไมค์คุณดีหน่อย มันก็จะสามารถเล่นได้แล้วโดยด้วยความที่ไม่ เคอะเขินเลยก็ว่าได้ ซึ่งต่างๆนานาเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า Clubhouse จะไปได้ถึงไหน เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไง หรือเคยเล่น Clubhouse กันหรือเปล่า ใครมี user Clubhouse นะครับ ไปเม้นไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวจะอาจจะได้ไปเจอกันใน Clubhouse นะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม